ประพันธวิเศษก็คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน เช่นคำว่าที่ ซึ่ง อัน เช่น ยกตัวอย่างนะคะ เขาทำงานหนักเพื่อว่าเขาจะได้เงินมากคำไหนเป็นคำวิเศษ
เพื่อ
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่ะจงทำอย่างที่ฉันสั่งคำไหนเป็นประพันธวิเศษคะ
อย่างที่
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะอ่านักเรียนพับกลางกระดาษอย่างนี้ให้มันเป็นแบบนี้พับพับครึ่งกระดาษนะคะอ่าพับครึ่งกระดาษทุกคน อ่าพอได้ครึ่งกระดาษแล้วนะคะอ่านักเรียนพับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่าพับเข้ามาให้มันถึงเส้นกลางตรงนี้อ่าถูกต้องค่ะโอเค แล้วก็พับทางนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อ่าให้มันได้แบบนี้ค่ะให้มันได้แบบนี้อ่าพับเข้ามา แล้วเราจะเจอช่องสี่ช่องแบบนี้นะคะแล้วเราจะได้ช่องสี่ช่องแบบนี้ อ่าได้แล้วนะคะนักเรียนพับเครื่องอีกรอบหนึ่งพับเครื่องกระดาษมา อ่า นำไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดนี้นะคะ มาทาบตรงกึ่งกลางของกระดาษนะคะใช้มีดกรีด ตรงระหว่างช่องที่สองกับสามตรงนี้ขีดตั้งแต่ ตรงนี้นะคะจนถึงเส้น ทางนี้เราอย่ากรีดหลายครั้งเพราะว่ามันจะทำให้สมุดของเราไม่เท่ากัน โอเค อ่าอย่างเพื่อนคนนี้ทำถูกต้องค่ะผ่านแล้วนะคะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ นักเรียนพับกระดาษตัวนี้ขึ้นข้างบนลูกพับขึ้นข้างบนแบบนี้ อ่ะพับลงมาก่อนแล้วก็นักเรียนรีดตัวนี้รีดกึ่งกลางให้มันขึ้นอ่าถูกต้องกึ่งกลางกระดาษอ่าโอเค รีด เสร็จแล้วอ่าพับไปด้านซ้าย ด้านซ้ายทั้งสองเลยอ่านักเรียนได้ยังคะอ่าถูกต้องด้านซ้ายนะคะ เสร็จแล้วพับลง มันได้เป็นแบบนี้เนาะ พับลงแบบนี้ พับลง อ่านะถูกต้องอ่าใครถึงขั้นตอนนี้แล้วบ้างคะลูกเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะไหนคะใครได้เป็นหนังสือแล้ว ใครได้เป็นหนังสือแล้วอ่า เราจะได้เป็นสมุดแบบนี้ของเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะได้เป็นหน้าปก คำอุทานนะคะให้นักเรียนเขียนความหมายลงไปแล้วก็ยกตัวอย่างมาคนละ เอาเป็นคำนามยกตัวอย่างมาสามคำนามนะคะลูก